กราบสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผม มาพบกับกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยนะฮะวันนี้ก็มีพระเครื่องที่เป็นสุดยอดตำนาน นะและเป็นพระเครื่องที่ป้องกันรังสีนิวเคลียร์แล้วก็เป็นในประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่สมเด็จพระองค์ปฐมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้แต่เพียงพระองค์เดียวนั่นก็คือสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ มี3เนื้อด้วยกันนะฮะมีเพื่อนๆถามมาว่าอยากจะได้เนื้อเงินมหาสะท้อนพ่อพราหมณ์ก็ไปหาบูชามาให้แก่ FC ท่านใดที่สนใจบูชานะฮะวันนี้มี3เนื้อนะฮะที่พ่อพราหมณ์ชี้นี้ก็คือจะเป็นสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเงินมหาสะท้อนพิมพ์ใหญ่ นะฮะ องค์ ด้านขวามือนี้จะเป็น เนื้อตะกั่วพิมพ์ใหญ่ นะฮะเนื้อตะกั่วเนี่ยรองรับประจุพลังได้ดีรองจากเนื้อทองคำเพราะเนื้อตะกั่วเนี่ยทำมาจากเงินทองนาค นะผสมมาจากเงินทองนาคนะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วองค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วพิมพ์เล็กนะฮะ องค์ซ้ายมือจะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะฮะพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เนื้อปีกเครื่องบินพิมพ์เล็ก เป็นพระ ที่ ซีลเดิมๆวัดนะฮะยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ID Line เมธ8847นะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะฮะ สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนี่ยเป็น พระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดร.วิลาศกาญจนธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเนี่ยได้จัดทำและจัดสร้างขึ้นมาตามพระพุทธบัญชาขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะทุกๆพระองค์มีสมเด็จพระองค์ปฐมเป็นองค์ประธาน พุทธาภิเษกในงานกรรมฐาน3วันนะฮะวันที่ 19 20 21 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 นะฮะในงานพุทธาภิเษกนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ไปอาราธนาสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระองค์ใดก็ไม่มีพระองค์ใดกล้าเสด็จมาเนื่องจากว่าเป็นสมเด็จพระองค์ปฐม นะฮะดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กจึงไปอาราธนาสมเด็จพ่อองค์ปฐมที่ดินแดนแห่งพระนิพพานมาพุทธาภิเษกให้สมเด็จพระองค์ปฐมทรงยิ้มแล้วก็มาพุทธาภิเษกให้ตลอดทั้ง3วัน3คืนนะฮะในงานกรรมฐาน สมเด็จพ่อองค์ปฐมในวันสุดท้ายก็ได้ตรัสรับสั่งแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กบอกว่าพระพุทธองค์ท่านเนี่ยทำให้อย่างเต็มที่แล้วนะ ครบเครื่องบริบูรณ์สมบูรณ์ในทุกๆด้าน เข้ากับยุคสมัยณปัจจุบันนี้และในอนาคต ปัจจุบันนี้ก็คืออะไรฮะ สงครามนะโรคระบาดนะภัยพิบัติ นะแล้วก็ภัยอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะจะเป็นคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายนะอานุภาพของสมเด็จพระปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนี่ยสามารถที่จะอภิบาลรักษาคุ้มครองให้ปลอดภัยได้ พระพุทธองค์เนี่ยให้พรไว้3ข้อแก่ผู้ที่มี สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ ไว้ในครอบครองก็คือ1มีมหาลาภมากนะฮะองค์นี้มหาลาภมากที่สุดนะฮะด้วยนะฮะ2ปลอดภัยนะและก็ไร้โรคนะฮะ ปลอดภัยไร้โรคนะฮะ ก็คือปลอดภัยแล้วก็ไร้โรคด้วยนะฮะ เนื้อที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเนื้อเงินมหาสะท้อนนะฮะเนื้อเงินมหาสะท้อนเป็นซีนเดิมวัดนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมรูปเคารพสมเด็จปฐมทองคำประทับนั่งบนบัว นะฮะด้านข้างก็จะเป็นอักขระอักษรขอมนะฮะที่ มีพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะฮะล้อมอยู่นะฮะส่วนด้านหลังก็ตรงกลางใหญ่ก็จะเป็นยันเกราะเพชรนะครับด้านข้างก็จะเป็นยันพระคาถาเงินล้าน นะฮะแล้วก็เขียนว่า พระคุณด้วยเวลาการจนธรรมนะฮะวัดท่าขนุนกาญจนบุรีนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะฮะก็มีทั้ง3เนื้อนะฮะก็คือ เนื้อ เงินที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะแล้วก็ เนื้อ ตะกั่ว นะฮะ แล้วก็ เนื้อปีกเครื่องบินนะฮะ ท่านใดสนใจ เนื้อไหนก็สอบถามมาได้ นะฮะก็คือราคาบุญเหมือนเดิมร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะฮะสนใจแอดไลน์สอบถามที่ ID ไลน์เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ